เป็นอีกครั้งที่ทีมชาติอังกฤษถูกยกให้เป็นชาติตัวเต็งซิวแชมป์ของการแข่งขัน ซึ่งมันก็ไม่แปลกนะครับถ้าดูจากขุมกำลังของพวกเขาในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่ได้ลงทำการแข่งขัน เช่นเดียวกับศึกยูโร สองพันยี่สิบ นี้ที่ทัพสิงโตคำรามถูกคาดหมายว่ามีโอกาสอย่างมากที่จะพุ่งชนความสำเร็จเป็นครั้งแรกในรอบ ห้าสิบหก ปีแต่ทว่ามันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขาจะไม่มีเรื่องที่น่าเป็นห่วงหรือเรื่องที่ทำให้ปวดหัว ว่าแล้ววันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเลี้ยวมาเล่าของเรานะครับจะพาไปสอดส่องดูปัญหาที่ทีมงานทีมชาติอังกฤษกันหน่อยว่าก่อนศึกยูโรจะรูดม่านเปิดฉากมีประเด็นไหนบ้างที่คงน่าเป็นห่วง เรื่องแรกความฟิตของแฮร์รี่แม็กควายประเด็นแรกที่ต้องหยิบมาพูดถึงก่อนเลยนะครับนั่นคือกรณีของแฮร์รี่แม็กควายปราการหลังตัวหลักของทีมชาติอังกฤษชุดนี้ซึ่งอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแนวรับจากแมนยูได้รับบาดเจ็บไปในเกมทัพปีศาจแดงบุกไปตบแอสตันวิลล่าหนึ่งประตูต่อสามเมื่อช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งหลังจากเกมนั้นนะครับแม็กควายก็หายหน้าหายตาไปจากสนามหมดสิทธิ์ช่วยแมนยูลงเล่นในช่วงสี่เกมสุดท้ายรวมไปถึงนัดชิงชนะเลิศศึกยูโรปาลีกจนกระทั่งถึงเกมอุ่นเครื่องสองนัดหลังสุดของทีมชาติอังกฤษแนวรับวัย ยี่สิบแปด ปีผู้นี้ก็ยังไม่ได้มีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองหรือมีแมตช์การแข่งขันแต่อย่างใดทำให้นับถึงวันนี้นะครับผมเจ้าตัวพลาดการลงสนามไปแล้วเดือนเศษๆและศึกยูโรของทัพสิงโตคำรามก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าแม้จะมีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวอาจจะฟิตทันนัดเปิดสนามมันก็เป็นโจทย์ที่แกเรตเซาเกตต้องหาแผนสำรองในการรองรับเอาไว้ในกรณีที่แม็กควายลงเล่นไปแล้วมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมมาอีกหรือไม่ก็อาจจะเรียกความฟิตได้แบบไม่เต็มร้อยแกเรตเซาเกตจะใช้ใครแทนซึ่งจากรายชื่อก็มีคอนเนอร์โคดี้ไทโรนมิงจอห์นสโตนและเบนไวท์เป็นตัวเลือกนี่แหละครับเป็นปัญหาแนวรับที่เชื่อว่าเซาเกตคงมองเห็นภาพลางๆถึงเรียกเบนไวท์เข้ามาเป็นตัวเลือกอีกคนในตำแหน่งปราการหลังตัวกลาง เรื่องที่สองแบบแผนที่แน่นอนต้องบอกว่าเรื่องของรูปแบบการเล่นเราไม่สามารถคาดเดาได้หรอกครับว่าเซาเกตจะยึดรูปแบบไหนในการทำศึกครั้งนี้เพราะถ้ามองย้อนกลับไปในช่วงปีที่ผ่านมาเจ้าตัวมักใช้การยืนแบบกองหลังสามคนแต่ทว่าเกมอุ่นเครื่องสองนัดหลังสุดที่เจอกับออสเตรเลียและโรมาเนียนะครับเขาปรับรูปแบบมายืนหลังสี่คนพร้อมโฉมหน้าเกมรุกก็แตกต่างกันออกไปนอกจากนั้นนะครับยังรวมไปถึงสิบเอ็ดตัวจริงที่ลงตัวโดยเฉพาะเกมรับที่จะเลือกใช้งานใครตำแหน่งตรงไหนมันจะสอดคล้องกับประเด็นด้านบนนั่นคือเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายรวมไปถึงฟูลแบ็กสองข้างจะมอบตัวจริงให้กับใครเพราะว่าตัวเลือกในมือนั่นแหละครับแม่งเยอะเหลือเกินดังนั้นแล้วด้วยระยะเวลาที่เหลืออยู่ในช่วงเวลานี้เชื่อว่าตัวเซาเกตและทีมงานสตาฟคงกำลังสรรหารูปแบบการเล่นที่ลงตัวเพราะหากขืนวันที่ยูโรมาถึงแล้วยังหาจุดลงตัวไม่ได้มันจะกลายเป็นว่าอังกฤษจะโดนดาบมาทิ่มแทงตัวเองซะเปล่าๆนะครับ เรื่องที่สามความนิ่งและประสบการณ์หนึ่งในสิ่งที่ทีมชาติอังกฤษมักจะตกม้าตายนั่นคือความนิ่งและประสบการณ์ของทีมเมื่อได้โอกาสเข้าสู่รอบลึกๆยกตัวอย่างเช่นฟุตบอลโลก สอง พันสิบแปด พวกเขากรุยทางเข้าสู่รอบรองด้วยการโคจรไปเจอกับโครเอเชียซึ่งถ้ามองกันตามหน้าเสื้อทัพสิงโตคำรามมีโอกาสผ่านเข้าไปชิงอย่างมากแต่ทว่าสุดท้ายกลับมาโดนทีเด็ดช่วงต่อเวลาพิเศษร่วงตกรอบไปอย่างน่าเสียดายหรือศึกยูโรคราวที่แล้วนะครับพวกเขาผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมได้สำเร็จเข้าไปเจอกับทีมชาติไอซ์แลนด์ซึ่งมองแค่ชื่อชั้นหรือตัวนักเตะอังกฤษแม่งเหนือกว่าทุกกระเบียดนิ้วแต่ทว่ากลับกลายเป็นสร้างเซอร์ไพรส์นะครับพวกเขาโดนตบตกรอบไปเสียเองนี่แหละครับเลยกลายเป็นปัญหาของทีมที่ต้องเร่งแก้ไขอย่างรวดเร็วซึ่งกับยูโรคราวนี้แกนหลักของทีมก็ยกมาจากบอลโลกมาสองปีก่อนทั้งหมดจะว่าไปนี่คือบทเรียนที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งและก็เติบโตมากขึ้นเช่นกันแม้ว่าจะมีนักเตะส่วนใหญ่ในทีมนะครับจะอุดมไปด้วยเหล่านักเตะวัยรุ่นแต่ก็พกพาประสบการณ์กันมาเต็มร้อยไม่ว่าจะเป็นจาดอนซานโชฟิลโฟเดนหรือมาคาแรดฟอร์ดดังนั้นแล้วนะครับนอกจากฝีเท้าในสนามเรื่องของสภาพจิตใจก็เป็นปัจจัยสำคัญที่เป็นตัวชี้วัดความสำเร็จได้เช่นกันครับ เรื่องสุดท้ายความกดดันนี่น่าจะเป็นสิ่งที่นักเตะทีมชาติอังกฤษแทบทุกรุ่นนะครับต้องเจอกันหมดนั่นคือแรงกดดันความคาดหวังจากแฟนบอลซึ่งมันมาจากในชาติตัวเองทั้งหมดและมันก็ไม่แปลกหรอกครับด้วยความที่เป็นอังกฤษทีมที่มีสตาร์แทบล้นทีมแต่ทว่าไม่ว่าจะยุคไหนเรื่องของความสำเร็จกลายเป็นเพียงเส้นขนานของพวกเขาที่ยังไม่อาจจะบรรจบด้วยกันได้โทรฟี่แชมป์แรกและแชมป์เดียวของทีมชาติอังกฤษของพวกเขาจวบจนถึงทุกวันนี้ก็มีเพียงแค่ฟุตบอลโลกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งกินเวลามานานแล้วถึง ห้าสิบหก ปีดังนั้นแล้วนะครับนี่คืออีกหนึ่งตัวการที่น่าเป็นห่วงของนักเตะทัพสิงโตคำรามเมื่อต้องเล่นภายใต้ความกดดันจากแฟนบอลและการถูกยกให้เป็นตัวเต็งในคราวนี้มันจะทำให้พวกเขาลงเล่นด้วยความประหม่าไร้ซึ่งความมั่นใจหรือเปล่าซึ่งตรงนี้นะครับมันก็ต้องช่วยกันทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นนักเตะทีมสตาฟเพื่อขจัดความน่ากลัวตรงนี้ออกไปจากสมองของทุกคนในช่วงเวลาแข่งขัน เก้าสิบ นาทีนี้ให้ได้และนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะครับ